กุน แขมร์ฟีเวอร์ มานูเซลาปัก นักมวยชาวไนจีเรีย หลังเจ้าตัวขึ้นเวทีแข่งขันในประเทศกัมพูชากับศึก คัมบูเดีย อินเตอร์คลับ มาเที่ยวอาร์ต ก่อนเอาชนะน็อกดารา คู่ชกจากประเทศรัสเซียไปได้สำเร็จในยกที่สอง กลายเป็นขวัญใจชาวกัมพูชาไปเรียบร้อย โดยไฮไลท์ของไฟต์นี้เกิดขึ้นในช่วงประกาศผล ซึ่งนักมวยแอฟริกันได้รับการชูมือท่ามกลางเสียงเฮ ก่อนจะได้มีการนำเอาธงชาติกัมพูชามาคลุมตัวเพื่อฉลองชัยชนะ จนกลายเป็นไวรัลในหมู่ชาวเน็ตเขมรตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับเซล่าปัก มีอาชีพเทรนเนอร์ฟิตเนส โดยเจ้าตัวทำมาหากินอยู่ในประเทศกัมพูชาหลายปีก่อนจะพบรักกับสาวท้องถิ่น และจูงมือเข้าพิธีวิวาห์เมื่อปี สองพันสิบเก้า กลายเป็นเขยเขมรเต็มตัว และมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนวัยสามขวบ ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความถึงชาวเขมรว่า ตอนนี้ที่ผมสามารถพูดกับคนกัมพูชาได้ก็คือคำว่า ขอบคุณนับล้านครั้ง ผมสัญญาว่าจะทำให้กุน แขมร์โด่งดังบนเวทีนานาชาติ ภรรยาชาวกัมพูชาพาผมไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อน แน่นอนว่าผมอยากไปอีก ผมรักชาวกัมพูชา ขอบคุณทุกคนที่แสดงความรักและให้การสนับสนุนที่ดีแก่ผม เร็วๆนี้ผมจะขึ้นต่อสู้ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ผมจะเป็นตัวแทนของชาวกัมพูชาในการต่อสู้นั้น พร้อมทุ่มเทให้กับแฟนๆ ชาวกัมพูชาของผมทุกคน ผมจะใช้เทคนิคศิลปการต่อสู้ของกุน แขมร์เพื่อคว้าชัยชนะ โดยตอนนี้กระแสของเซล่าปักกำลังมาแรงในหมู่แฟนมวยกัมพูชาอย่างมาก เนื่องจากนิสัยส่วนตัวที่เป็นมิตร เข้าถึงแฟนคลับได้ง่าย ได้รับคำชื่นชมถึงความมีวินัยทั้งในฐานะเทรนเนอร์ นักมวย สามี และคุณพ่อผู้น่ารัก จนเตรียมถูกผลักดันให้เป็นไอดอลกำปั้นของชาติเทียบเท่า ทิอาโกเทเซรา นักมวยชาวบราซิลที่เพิ่งได้รับสัญชาติเขมร และเป็นดราม่าในโลกออนไลน์ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา